ย้อนคำทำนายหมอปลายหลังเปิดประเทศเจอโควิดกลายพันธุ์เผยช่วงไหนคือช่วงสาหัสที่สุด สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรากลับไปย้อนดูคำทำนายของหมอปลายซึ่งทางช่องเคยนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วแต่หลายคนอาจจะพลาดการรับฟังไปวันนี้ทางช่องเอามาย้อนให้ดูอีกครั้งหนึ่งก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเคยได้ทำนายเหตุการณ์ในอนาคตในรายการ Woody Life เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดหลังเปิดประเทศลั่นจะเจอเชื้อกลายพันธุ์พร้อมเผยช่วงสาหัสที่สุด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ากังวลเป็นอย่างมากสำหรับข่าวการค้นพบเชื้อโควิด -19 ชนิดใหม่โดยนักวิทยาศาสตร์รายหนึ่งจากกรุงลอนดอนเปิดเผยว่ามีแนวโน้มว่าโควิดกลายพันธุ์ชนิด B.1.1.529 ได้วิวัฒนาการในผู้ป่วยที่ติดเชื้อเรื้อรังซึ่งเป็นบุคคลที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องและอาจเป็นไปได้ว่าเป็นผู้ป่วย HIV หรือ AIDS ที่ไม่ได้รับการรักษาโดยในแอฟริกาใต้มีผู้ติดเชื้อ HIV 8.2 ล้านคนและมากที่สุดในโลกทั้งนี้สายพันธุ์เบต้าซึ่งเป็นการกลายพันธุ์ที่ระบุว่าพบเมื่อปีที่แล้วในแอฟริกาใต้ก็อาจจะมาจากผู้ติดเชื้อ HIV ด้วย ก่อนหน้านี้ทางด้านหมอดูชื่อดังอย่างหมอปลายนวรชาพินิจโภคากรหรือหมอปลายพรายกระซิบที่มีความสามารถสัมผัสถึงท่านยมบาลได้และสามารถทำนายถึงเหตุการณ์ต่างๆได้ซึ่งเธอเคยได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคำทำนายเหตุการณ์ในอนาคตในรายการกับวูดดี้มาพูดคุยกับเรื่องราวดังกล่าวใน Woody Life เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ช่วงหนึ่งวูดดี้ได้ถามว่าวิกฤตการณ์โควิด -19 ที่เรากำลังประสบอยู่ทั้งโลกนี้อยากให้หมอปลายช่วยถามท่านยมว่าโรคระบาดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรหมอปลายตอบขอโทษนะคะจริงๆแล้วปลายไม่อยากจะพูดที่ไหนขอพูดที่นี่แล้วกันทางวิทยาศาสตร์เราเห็นแล้วแต่สิ่งที่ปลายสื่อคือค่อนข้างจะสื่อได้มาก่อนหน้านี้พักหนึ่งแล้วว่ามันจะเกิดโรคระบาดขึ้นแต่ปลายไม่ทราบว่ามันจะแรงขนาดนี้คือท่านยมเคยบอกว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ท่านจะให้สิ่งสิ่งหนึ่งปล่อยสารลงมาเพื่อมาทดแทนกับคำว่าสงครามโลกครั้งที่3แล้วดวงของโลกประมาณปีนี้และปีหน้าเราจะต้องเจอกับเรื่องของสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้นระหว่างประเทศใหญ่กับประเทศใหญ่แต่ทีนี้อยู่ดีๆการปล่อยสารตัวนี้ลงมามีคนรับสารที่รับได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำและมั่นคงเลยทำให้ตัวนี้มันกระจายได้เร็วมากๆแล้วก็ทำให้คนเสียชีวิตค่อนข้างเยอะซึ่งการเสียชีวิตมันเป็นอะไรที่เกินสิ่งที่ท่านบอกเอาไว้มีการพัฒนาของโรคมันเกินขั้นที่จะควบคุมได้แล้วคุณทราบเมื่อไหร่หมอปลายตอบเห็นมา 3-4 ปีก่อนที่จะเกิดขึ้นแล้วค่ะและจะเป็นพวกเดียวกันกับเชื้อเอสแล้วจะติดต่อกันอย่างรวดเร็วมากวูดดี้ถามตอนที่ท่านยมพูดกับเรามาเป็นเสียงหรือว่าแบบไหน หมอปลายตอบมาเป็นเสียงด้วยมาเป็นภาพด้วย ตอนนั้นที่เห็นคือลักษณะคนนอนกองกันเหมือนอินเดียเลยค่ะ เห็นแบบนั้นปลายก็แบบเฮ้ยเราอาจจะคิดเยอะหรืออะไรไปหรือเปล่า เลยยังไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ก็รู้สึกว่ามันน่ากลัว และคนจะต้องอยู่แบบแยกกัน แล้วก็เห็นคนต้องถูกเผา โดยไม่ได้ทำพิธีกรรมทางศาสนา ถาม ช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของโควิดระบาดนี้คืออะไร หมอปลายตอบ อยากให้ทุกคนมองแบบนี้ก่อนนะคะว่าคำว่าแย่ที่สุดขึ้นอยู่กับการจัดการด้วย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวง หรือขึ้นอยู่กับสิ่งที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ คือโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าไม่มีการจัดการที่ดี มันก็ไม่มีวันดีขึ้น อันนี้ต้องเข้าใจในส่วนนี้ก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่ปลายเห็นนะตอนนี้ก็คือมันค่อนข้างหนัก แต่ว่ามันจะหนักกว่านี้ ถ้าคือช่วงเดือนกันยายน ตุลาคม มันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงบริหารจัดการคน ซึ่งถ้าการเปลี่ยนแปลงตัวนี้มันไม่เกิดขึ้น ช่วงนี้คนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุดสำหรับโควิดจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ และอาจจะยืดไปถึงเดือนมีนาคมอีกทีหนึ่ง แต่หลังจากนั้นก็จะเป็นอะไรที่ควบคุมได้แล้ว ไม่หนักเท่ากับปัจจุบัน ถามเราจะผ่านมันไปได้อย่างไร หมอปลายตอบ ยังไงผ่านได้อยู่แล้วค่ะ มนุษย์เราเก่งมาก เพียงแต่สิ่งที่ปลายกลัวมากๆก็คือ โรคนี้ไปผสมกับเชื้อพิษสุนัขบ้า คือถ้ากันได้นะคะ มันจะไม่หนักกว่านี้แล้ว แล้วเราจะผ่านไปได้อย่างรวดเร็วมาก แต่ว่าตัวนี้ปลายไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดภายใน 3 หรือ 5 ปี แต่ถ้ามันเกิดหนักสุดๆ นอกจากฉีดวัคซีนตามข่าวแล้ว อยากให้ทุกคนอดทน อยากให้กลับมาศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอีกนิดนึงว่าสิ่งที่ท่านสอนมาถึงเวลาที่เราต้องเอามาใช้ในเรื่องของการอดทนและก็ไม่ประมาทด้วย ทั้งนี้หมอปลายยังบอกอีกว่าคนที่จะรอดในช่วงนี้ในโรคที่เป็นวิกฤตกลียุคคือการที่เราจะเพิ่มบุญให้กับตัวเราเอง การเพิ่มบุญบางทีอาจฟังดูงมงาย แต่มันก็ยังมีความหวังและมันก็สามารถช่วยได้ คนที่โดนผลกระทบหนักๆในช่วงนี้ คือคนที่ใช้บุญมาหมดแล้ว เป็นผลของเจ้ากรรมนายเวรส่วนใหญ่ แต่คนที่ยังรอดอยู่ คือคนที่มีบุญมาอุ้มในช่วงที่ต้องการปาฏิหาริย์อยากให้ทุกคนหันกลับมาดูแลในเรื่องของการเพิ่มบุญของตัวเอง เวลาที่กักตัวเราสามารถสวดมนต์ได้ปลายแนะนำเลย สวดบทพาหุง บทชินบัญชร บทยอดพระกัน และบทธรรมจักรทั้ง 4 บทนี้ สามารถกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองทำให้อะไรที่มันคอยฉุดเราตลอดเวลา มันจะลอยขึ้นมาได้บ้าง หมอปลายกล่าว ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากรายการ Woody Life และ T News นะครับ และนี่ก็เป็นการย้อนการทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ ที่หลายๆ คนเชื่อมโยงว่าช่างเหมาะกับช่วงนี้อย่างยิ่ง เพราะมีการค้นพบการเกิดการกลายพันธุ์ของเชื้อโรคชนิดใหม่ ที่ทำให้กังวลไปทั่วโลกในขณะนี้ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ